สวัสดีค่ะ ที่นี่คือตลาด Christmas Market นะคะ สมาชิกของเราดูคนนี้สิ เดินไปทางนี้ ไปทางนี้ คือว่าสงสัยวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆคนคือเก็บร้านแล้วค่ะ คือจะปิดแล้ว พี่มีเนี่ยถ่ายรูปกลุ่มเลยดิ
นี่เป็นตรงเนี้ยสวย
เนี่ยตรงเนี้ยสวยเห็นโบสถ์ ใช่อันนู้นก็สวยค่ะอันนู้นก็สวย
ไปถ่ายแล้วก็ผ่านไปสิ
นี่ เดี๋ยวซี่ถ่ายรูปรวมกันก่อนพวกเราอ่ะ นี่บอกแล้ววันนี้เป็นคู่แฝด twin นะจ๊ะ
โอ้โหซับในด้วย
อ่า
โอ้รถมารถมารถมา
เดี๋ยวให้รถเขาไปก่อน นี่นะคะก็คือว่าร้านก็คือเริ่มเก็บกันแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาปิดเพราะเรามามืดไม่ใช่เนี่ยเขาเก็บเลยจริงๆเขากำลังแบบรื้อทุกสิ่งอย่างนะคะ ดูเบบีฝรั่งน่ารักมากเลย ตรงนี้ก็คือเป็นโบสถ์สำคัญ ที่หนึ่งของ เมือง Dortmund นะคะ ตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมือง Dortmund เลยค่ะ ที่นี่เป็นตลาด Christmas market ด้วยนะคะ ที่ใหญ่ของที่นี่ค่ะ ที่จริงของคงน่าทานมากๆอ่ะ หมดแล้ว เขาก็เหมือนงานวัดบ้านเราเนาะมีเครื่องเล่นแบบนี้ด้วย อันนี้ก็เบียร์นะคะ ทุกคนดิ ไม่โกงไม่กลัวอะไรกันทั้งนั้น เฮ้ย พี่มีนทานอันนี้ไหม ทานนี้ไหม แบบว่าถั่วเหมือนแบบว่าถั่ว ดูดิคะ ดูเขามานั่งทานเบียร์กัน ไม่รู้อ่ะ พี่มีนอยู่ข้างหน้า เอาจริงๆคงแบบคึกคักเหมือนกันนะคะ ที่ Dortmund นะคะ พ่อค่ะสตาร์บัคอยู่ทางไหนนะ อ่า เอาเหรอ ไหนใช่เหรอพ่อ เมื่อกี้ที่เราเห็นใช่ไหม เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนถนนคนเดินของเขาเหมือนกันนะ เอาเอาเอาลงเองเลย รองเท้าใส่รองเท้าก่อนสิ
เขาไม่ได้ใส่แมสอ่ะ โอ้ถ้าหนูว่าช่วงเดินช่วงเย็นๆนะหนูกินจนอิ่มแป้เลย
ดูดิ แต่วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะ มันเหมือนแบบ
ใช่ใช่
เขาเก็บร้านเลยอ่ะ
เนี่ยตาบัส
อ้าว ต้องไปเลือกแก้วซะหน่อยอุ๊ยชิมไหม
เอาเคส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  เคส
เครป เออ
แต่รอคิวยาวมากเลยนะ
เครปบ้านเขา
ตาบัสเก็บหน้า
ปิดแล้วเหรอ พรุ่งนี้แล้วกัน
ยังเปิดอยู่
พรุ่งนี้ค่อยมา
ยังเปิดอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่มีนี่ สตาร์บัคอยู่นี่
ปิดแบบปิดเลยล้าง
สตาร์บัคปิดไปแล้ว วันอื่น มีเรื่องอะไร อาจจะด้วยความที่ มืดเร็วนะคะ เอาเป็นว่าก็กลางคืนก็คึกคืนเหมือนกันนะคะที่นี่ เดี๋ยวยังไงเราไปเที่ยวที่ไหนต่อไปดูกันแล้วกันนะคะ พี่มีน เป็นไงคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
สนามบูเดเซีย Dortmund ครับ
โอ้โห
สวยงามมาก
คนอยากมานะคะ พอดีวันนี้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ วันปีใหม่
ช็อปปิดครับข่าวดี
ช็อปปิด
ข่าวดีคือช็อปปิด อดได้เสื้อครับ
<laughs> ไม่เป็นไรพ่อ เดี๋ยวไปไปเมืองอื่นปลอบใจแล้วกันนะ นี่นะคะ
สนามสวยงามทันสมัย มาก
สนามใหญ่โตมากตรงนั้นคือ shop ของเขานะคะ อ่ะ พ่อข้องใจว่าตรงนู้นน่ะคืออะไร
ไปเดินไปดูกัน
แล้วก็อยากจะรู้ว่าเข้าไปชมในสนามได้ไหม
อันนี้ทางเข้าของแฟนบอลนะเนี่ย
ซึ่งไม่น่าจะได้ เพราะว่า <laughs> ขนาด shop ยังปิดเลย ยิ่งใหญ่มากนะคะ Dortmund นี่เขาเป็นทีมอะไรนะพ่อ
อะไรนะ
Dortmund นี่เขาเป็นทีมอะไรนะ
เป็นทีมในบุนเดสลีกาเยอรมันนะทีมแบบต้นๆเลยเล่นยุโรปทุกปี
โอ้โห นี่คือนักเตะดังๆของเขาเหรอคะ สามคนนี้
อ่า คนบนสุดแล้วทีมชาติเยอรมันชื่ออะไร
อ๋อ
อ๋อคนคนคนล่างซ้ายนี่นี่ เป็นเบชานนักเตะเก่าลิเวอร์พูล
อ๋อ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่า ตรงนั้นเขาเปิดให้เราเข้าชมอะไรไหมไปด้วยกันเลย
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลไม่ชัน
จะบอกว่าเยอรมันนะ ทุกเมืองหรือเปล่าไม่รู้ ง่ายมากในการจอดรถค่ะ
ใช้ชีวิตเรียบง่าย
ใช้ชีวิตแบบเหมือนบ้านเราเลยแบบว่า
แต่มีระเบียบนะไม่ใช่เรียบง่ายแล้วเลอะเทอะนะ
ใช่ใช่ คือแบบว่าอยากจอดตรงไหน
คือทุกคนเขามีวินัย
ก็คือจอดได้เขาจะมีที่ให้จอดไม่เสียเงินค่ะ คือถ้าประเทศอื่นนะเสียตังค์ตลอดเวลา ไม่ได้ล่ะ ไม่มีอะไรค่ะที่ สงสัยวันที่บอลแข่งอะตรงนี้อาจจะเป็นที่ขายอาหารขายอะไรหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
ขายตั๋วขายอะไรประมาณนี้
เราลืมคิดไปนะว่ามันเป็นบุญ
ใช่ นี่นะคะโอ้ยตึกเขา
เนี่ย มีพนักงาน ที่ให้เราเลี้ยวเข้า
อลังการงานสร้างมากค่ะ Today close
ไม่เป็นรปภมันต้องควบคุมอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อาจจะอย่างนั้น นี่นี่เห็นเห็นสนามแบบ ไกลๆนะ เห็นสนามไกลๆ เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ดูนะคะ ดู อยากเข้าไปชมเหมือนกันนะ เห็นแบบไกลๆนะคะ ข้างในน่าจะยิ่งใหญ่อลังการเลยแหละ อ๋อ ก็คือใหญ่มาก นี่ขนาดสนามแบบ แข่งแค่ประจำเมืองใช่ไหมคะ
รู้ว่าแข่งระดับประเทศแต่มันก็เป็นสนามสนามของเมืองเนี้ยแหละ
ก็นั่นแหละก็คือเหมือนแบบเออสนามของเมืองนี้
เป็นทีมของเมืองดอร์ทมุนด์
ก็คือใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ยสุดยอดนะคะ
แค่ติดต่อได้ว่าผมไม่มาก็เลย เออก็อยากเข้าไปชมเลยจะมาไกลเลยกว่าเลยเสียดายจังเลยบ๊ายบายเดี๋ยวเขาแบบเข้า
เดี๋ยวถามว่า อ่า sir sir today close
ไม่ได้ยิน มาละ โอ้ฉันมาไกลแล้วเสียดายจังเลยฉันตั้งใจมาแล้วนะ
Sir, today this close, right?
The, the close the stadion.
อ๋อ
Sorry.
โอเค
Bye.
Bye bye. Close หมดค่ะ
โอ้
<laughs>
ประชาลองเดินไปห้อง
ไม่เป็นไรนะคะพ่อ
วิ่ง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 
เดี๋ยวเราไว้ไปเอ่อมิวนิกนะคะ มิวนิก มิวนิกนะคะ
เย่เย่เย่
เย้เย้
เย่เย่
เย้ มาหาแม่แม่เร็ว ดูดิพ่ออุตส่าห์ใส่เสื้อมาเข้ากับแบบว่าเขามากๆอ่ะ
นี่กางเกงเขียว
เหลือง <laughs> อากาศดีมากๆนะคะ เดี๋ยวยังไงไม่ต้องเสียใจนะคะพ่อเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นๆในเมืองกันต่อละกันนะ
เดี๋ยวเราจะไปอัมสเตอร์ดัม
ค่ะ เรากำลังจะไปอัมสเตอร์ดัมดูดูคนนี้สิดูคนนี้สิเป็นยังไงคะ ดูค่ะ
เอ้
เฮ้ย bye bye
บ๊ายบาย
bye bye
อ่า ไม่ใช่
ว้าว Big dog Big dog
ไปไปไปถ่ายตรงช็อป
เดี๋ยวเราไปดูช็อป
ไปมองตรงกระจกก็ยังดี
เขากันนะ <laughs> คือคุณสาก็อยากได้เสื้อมากเลยค่ะ แบบว่ามาถึงที่แล้วเนาะ เพราะว่าที่เนี่ย เสื้อเขาอ่ะจะมี arm แขนให้ด้วย อะไรนะ arm อะไรนะ
มีอาร์มแขนเลย
เขาเรียกอะไร เออ ใช่ มันคือมันคืออะไรนะพ่อ
เป็นสัญลักษณ์ไอ้ของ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 การแข่งขันลีกนั้น
ของลีกเขา อ่าเขาก็เลยแบบว่า โอ๊ย อยากได้มาก
เป็นอาร์มแท้เลย
ใช่เป็นของแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าเขากะจะมาเก็บเลยทีเดียวแหละ เสียใจด้วย <laughs> วันที่สามสิบเอ็ด วันสิ้นปีนะวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูช็อปใกล้ๆกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เอาจริงๆทั้งเมืองนี่ใช้รถหรูกันหมดเลยนะ ดูดิ เบนซ์ ออดี้ คือ เบนซ์ ออดี้ เอ่อ อะไรนะ อะไรนะ เออ โฟกอืม เยอะ เยอะทั้งเมืองจ้ะ อันนั้นก็มีลูกชายทันใช้ ถ่ายรูปให้เรียบร้อยเสร็จสรรพ แบบมีลูกทันใช้ ช่วยถ่ายรูปได้ ช้อนเก่ง เก่งกว่าป้าอีก อ่ะ คุณสาบอกว่าไปขอไปดูแบบส่องกระจกดูก็พอ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะ โบถ่ายรูปให้พี่
สวัสดีอัมสเตอร์ดัม ไม่ได้ทำอะไร
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ อัมสเตอร์ดัมเนเธอร์แลนด์นะคะ